มี BM ตามหลังผมมาคันหนึ่งครับ ออกซ้ายแล้ว BM ออกซ้ายเอาแล้วมาอีกคันหนึ่งแล้วครับผม BM ออกซ้ายแล้วครับผมเอาแล้ว Civic Civic เข้าขวามาแล้วครับผมตอนนี้เอาครับผม BM ออกซ้ายปุ๊บเอาอีกคันหนึ่งเดิมนะครับผมก็วันนี้ครับผมเราก็มีภารกิจกำลังจะขับรถกลับพัทยากันนะครับผมก็คือตอนนี้ผมขับเข้ากรุงเทพครับผมตอนนี้อยู่บนมอเตอร์เวย์หมายเลข7ครับตอนนี้เวลา2โมง
Okay.
2:56นะครับอาจจะสั่นนิดนึงครับต้องขออภัยครับผม2โมง56ก็ตอนนี้อยู่บนถนนหมายเลข7ครับกำลังขับกลับพัทยานะครับผมก็เรามาขับบนถนนมอเตอร์เวย์กันอีกแล้วนะครับผมเราจะมาดูว่ามีสายซิ่งคันไหนบ้างครับที่มาอยู่บนท้องถนนกันก็ เรามาชมกันนะครับผมยาวๆโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ ขับด้วยอัตราความเร็วอยู่ที่100อยู่นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีสายซิ่งนะครับตอนนี้สายซิ่งยังน้อยอยู่ครับผม คันนึงครับฟอร์จูนครับฟอร์จูนฟอร์จูนเข้าขวาครับโอเคครับ โอ้ฟอร์ดครับฟอร์ดด้านหน้าฟอร์ดเข้าซ้ายไปแล้วเข้าซ้ายแล้วผมตีซ้ายด้านข้างไม่มีรถครับผมโอเคครับเข้าได้ครับผม โอเคครับผม ฟอร์จูนฟอร์จูน ฟอร์จูนแช่ขวาไปครับตอนนี้ครับเบาๆอยู่ครับผม100เดียวครับผม100เดียวแช่ไปครับ โอเคครับผมมาอีกคันนึงครับออพานครับผมออพานออพานจี้ออพานจี้ฟอร์จูนแล้วครับผมจะเข้าไปจี้ไหมโอเคครับผมเอาแล้ว รีโวครับรีโวรีโวไปอีกรอบนึงครับผมโอ้โหรีโวรีโวเข้ากลางครับผมโอเคครับผมผมขับตามมาอีกคันหนึ่งแล้วครับผมฟอร์ดครับผมฟอร์ดเก่งครับเข้าโอ้เข้าไปแซงขวาไปแล้วผมโอเคเข้าไปติดๆกันเลยครับตอนนี้ก็ยังแซงกันไม่ได้ครับผมตอนนี้ครับอยู่แค่100อยู่นะครับผมตอนนี้ผมเดี๋ยวมีรถเข้ามา มาอีกแล้วครับผม Civic ครับ Civic Civic เข้าขวามาครับผมออกขวาแล้วครับผมตรงไปแล้วโอเคโอ้โหแซงได้ไหมไม่ได้ครับผมให้ไปครับผมโอเคครับเข้าซ้ายเข้ามาเลนกลางแล้วผมเอาครับผมมีแจ๊สมาอีกคันหนึ่งแล้วแจ๊สแจ๊สแจ๊สออกซ้ายครับผมแจ๊สออกซ้ายดูครับผมโอ้แจ๊สออกซ้ายแจ๊สต้องการแซงครับผมโอเคแจ๊สไปแล้วครับผมแจ๊สเหยียบปูนผมแจ๊สดีเข้าเลนกลางครับผมผมไม่เหยียบนะครับตอนนี้อยู่ร้อยเดียวเหมือนเดิมครับผมแจ๊สเบรกนะครับแจ๊สเบรกโอเคครับผม โอเคครับผมมาแล้วครับสายซิ่งหนึ่งคันครับผมโอเคครับ E 300ครับเบนซ์ครับผมไปแล้วเมื่อกี้แซงกันมาครับผม ตอนนี้ขับอยู่เลนขวานะครับผมขับอยู่เลนขวาอยู่นั่นนะครับผมมาอีกคันหนึ่งแล้วครับฟอร์จูนฟอร์จูนฟอร์จูนแช่ขวาไปแล้วครับผมแซงขวาไปแล้ว โอ้ย คือจับกล้องไม่ค่อยถนัดครับ เอาแล้วครับฟอร์จูนเหยียบไปแช่ขวาไปครับผมแต่ไม่มีท่าทีว่าจะเร็วมากครับผมก็ตอนนี้สถานการณ์ยังปกติอยู่ครับผมยังไม่มีใครเหยียบแรงกัน โอเคครับผมมี Civic ตามหลังผมมาคันหนึ่งนะครับตอนนี้ จี้มาจี้ผมต้องออกเลนกลางให้เขาไปครับผมเดี๋ยวขับตามมาแล้วขับตามมาแล้วดูครับผมโอเคครับขับมาแล้วขับมาแล้ว มี BM ตามหลังผมมาคันหนึ่งครับออกซ้ายแล้ว BM ออกซ้ายเอาแล้วมาอีกคันหนึ่งแล้วครับผม BM ออกซ้ายแล้วครับผมเอาแล้ว Civic Civic เข้าขวามาแล้วครับผมตอนนี้เอาครับผม BM ออกซ้ายปุ๊บเอาอีกคันหนึ่งครับ D-Max ครับผม D-Max ต่อด้วยอีกคันหนึ่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปแล้วครับผมฟอร์ดครับผมฟอร์ดเรนเจอร์ครับผมเข้าขวาแล้วมาอีกคันหนึ่งไปแล้วอุ้ยไม่ทันเข้าขวาแล้วผม ไอคอนนะครับผมโอ้ที่ขวาไปแล้ว มาด้าว่าไงมาด้ามาด้าเอาด้วยไหมไม่เอานะครับผมโอเคครับมาด้ามาแล้วครับผมมาด้าจะแซงผมอยู่เลนกลางครับดูนะครับผมนี่มาด้า กำลังจี้มาโอเคครับผมกำลังจะออกขวาออกไม่ได้นะครับผมมีเบนซ์ขับมาครับผมด้วยความเร็วเอาแล้วผมจะออกขวานะครับเหยียบเลยครับโอ้ นี่ครับผมเอาครับมาด้ายังท้ายสุดอยู่ครับผมตอนนี้มาด้ายังตามหลังอยู่มาด้าตอนนี้แก๊งขับผ่านกันเมื่อกี้ก็ไปไกลแล้วผมน่าจะตามไม่ทันครับผมคือไม่เป็นไรครับผมไม่รีบครับผม โอเคครับผมถ้าตามทันแล้วผมจะให้ดูนะครับก็คือไม่น่าตามทันเอาครับเบนซ์จอดแล้วเบนซ์เข้าเลนกลางแล้วไม่น่าจะไม่เร็วแล้วครับผมโอเคครับผมมีมาด้าคันหนึ่งเมื่อกี้โอ้ยแซงซ้ายไปครับผมนี่ตอนนี้นู่นละอยู่ไกลนู่นละก็จะเห็นอยู่ครับผม มาด้า5ประตูครับผมตอนนี้มาด้าสีขาวตามหลังผมมาครับผม น่าจะมองไม่เห็นนะครับดูบนกระจกนี่เดี๋ยวผมตามหลังผมมาอยู่เอาแล้วมาด้าแซงซ้ายครับผมมาด้าสีบอลเทาแซงซ้าย2คันเลยครับผมมาด้า อ่ะอันนี้ตีประกบผมมาครับผมนี่ครับผมโอเคครับอีกคันนึงมาแล้วสีขาว แซงมาแล้วแซงมาแล้วแซงแล้วครับโอ้ยมาด้าเหยียบแล้วครับผมเอาแล้วเราเจอคู่ขาแล้วเอามาอีกคันนึงครับผมเบนซ์ดูกระจกหลังไว้นะครับผมเบนซ์มาแล้วมาด้าเข้าขวาไปแล้วครับผม โอเคครับผมเบนซ์กำลังตามมานะครับผมเบนซ์กำลังตามมา เอาครับผมเบนซ์จี้ตูดผมแล้วผมไม่ปล่อยผมไม่ปล่อยโอเคครับผมเหยียบครับผม100จะ120แล้วครับผมขับไปครับผมเบนซ์ชะลอครับเบนซ์ไม่จี้ครับผมโอเคมาด้าอยู่ข้างหน้าครับผม แจ๊สครับผมแจ๊สเหยียบขวาแล้วครับผมตอนนี้รถแต่งซิ่งเลยนะครับผมโอเคครับผมอยู่เลนรองซ้ายสุดนะครับผม ผมจะเข้าเลนกลางนะครับผมมีรถไหมไม่มีครับผมโอเคครับผม มีมาด้าอยู่ข้างหน้าเป็นกระบะครับผมผมน่าจะเข้าขวาไม่ได้นะครับตอนนี้ นี่ครับ เอาแล้วมาด้าเข้าขวาแล้วอุ้ยจะถึงด่านไปเก็บเงินครับผมผมเอาซ้ายให้นะครับผมผมเอาซ้ายก่อนเดี๋ยวผม แจ๊สอยู่ข้างหน้าครับผมเอาแล้วมาด้ามีป้ายทะเบียนนะครับ ตอนนี้ทุกคนต้องชะลอกันครับผมเนื่องจากว่าจะถึงด่านเก็บเงินนะครับผม MG เข้าขวาไปเลยครับผมเมื่อกี้นี้แรงจัดเอาแล้วครับผมแรปเตอร์มาแต่ไกลครับผมแรปเตอร์ดูแรปเตอร์โอ้ยแรปเตอร์เหยียบครับผม เร็วจัดประดัดบอกโอเคครับเข้าด่าน รับบัตรก่อนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ขับมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เจอสายซิ่งแล้วครับผมเบนซ์มาด้วยความเร็วครับด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่มาออกซ้ายนะครับแทนที่จะแซงซ้ายเขารีบนะครับผมต้องเข้าใจเขาแต่ก็ต้องด้วยความระมัดระวังนะครับ มีดีแม็กใหม่คันหนึ่งครับผมกำลังมาทางซ้ายด้วยความเร็ว แต่ไปไม่ได้ติดรถบรรทุกข้างหน้าครับผม เสร็จแล้วตอนนี้ยังอยู่ เลนเดียวกับผมอยู่ครับผม ขับไปต่อเป็นไปนู่นแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ขับอยู่เบาๆครับผมแค่100เดียวเดี๋ยวผมออกขวานะครับผมไม่มีรถเข้าทางเรียบร้อยครับผม มีรถตู้เข้าทางเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ขอออกซ้ายแล้วกันนะครับผมไม่มีรถโอเคตามสะดวกครับผมเรียบร้อยครับ ไปต่อครับผม มีปาเจโร่ด้านขวาครับผม เข้าใจครับผม ความรีบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับผมมีรถมาด้วยความไวครับผม ร้านนี้ครับผมโอ้ยปาเจโร่ครับผมไปด้วยความไว ดูครับไปแล้วสงสัยเขาน่าจะรีบ ได้ก็อาจจะเอาแล้วครับผมมีที่สามครับผม มาแล้ว จี้แล้วด้านซ้ายมาเอาครับผมดีแม็กครับผมตอนนี้ผมก็จะเริ่มจี้แล้วเหยียบ120แล้วครับผมตามมาครับผมรอบเดียว เอา Lexus ออกซ้ายนะ ออกขวาเอาครับผมเข้าขวาเข้าขวาโอ้ด้านหน้าปาดกันเต็มเลย นี่มันมอเตอร์เวย์สำหรับปาดกันนี่แซงซ้ายแซงขวา ด้านขวาโอ้ยคัมรี่มาด้วยความไวคัมรี่มาด้วยความไวครับผมครับคัมรี่คันนี้ออกแล้วคือจบแล้วครับผมไม่มีอะไรแล้วคัมรี่สีขาวครับผมโอเคครับผมออกซ้ายแล้วกันนะครับผมโอเคไปต่อ Lexus ยังอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับผม ข้างหน้ามีรถออกขวาได้กระบะวีโก้ครับผมคัมรี่อยู่ด้านขวาอยู่ครับผมต่อไป Lexus นะ Lexus ไล่จี้ใหญ่เลยครับผมไล่จี้ฝั่งขวาไม่ให้ฝั่งขวาอยู่ไล่จี้ว่าเขาจะเข้าขวาอย่างเดียวครับผมโอเคครับผมไปจี้ Lexus มาสิครับ คัมรี่เข้าซ้ายไปแล้วคัมรี่เข้าซ้ายคันนั้นไปแล้วครับผมตาม Lexus ต่อไป ผมจะลองจี้ว่าเขาจะให้ผมไปไหมLexus ก็ท่าทางจะไม่เบาแล้วครับผม เอาครับผมคัมรี่ตามมาแล้วผมคัมรี่ตามมาแค่ผมขับต่อไป ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ อันนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับนักพากย์หนังนักพากย์หนัง โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงถนนข้าวหลามแล้วครับผมอีกไม่นานก็คงจะถึงพัทยา สายซิ่งด้านหน้าเขาก็เข้าไปกันหมดแล้ว คัมรี่คัมรี่คัมรี่อยู่ด้านขวาอยู่ ช่วงนี้รถเยอะมากเลยครับ ครับต่อไปครับ โอเคครับผม ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ